สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับ เมื่อกี้เห็นภาพอ่านี่แม่เต็มฮะเล่นกับ บูเวฟน่ารักมากมาถ่ายไม่ทัน พอจะลุกขึ้นมาแม่ติ๋มก็หยุดไปซะละเสียดายครับ โอเคนะครับเบลล่านะครับต้องใจครับ เบลล่านี่เพิ่งเพิ่งปล่อยเมื่อเช้านี้ครับ บูเวฟพุ่งพรวดมาตกใจกันหมด ครับอืมอ้าว บูเวฟนี่เพิ่งเพิ่งปล่อยเขาเมื่อเช้านี้ครับแล้วก็ตาตาก็ดีขึ้นครับให้กินไลซีนมาสองวันเนาะ
ป้าเราต้องเปลี่ยนสายแมวของสลิดแล้ว
อ๋อได้เนี่ยป้าป๊ากำลังตักทำความสะอาดพี่กำลังทำความสะอาดอยู่ครับ แล้วก็พอดีเห็นแมวเล่นเห็นเอ่อ
ต้องใจ
ต้องใจนั่นเห็นแม่ตีมเห็นแม่ตีมเขาเล่นเล่นอยู่กับโบเวฟแบบว่ากระโดดค่อมกันเลยเลยสนุกเลยอยากจะมาถ่ายไว้ ไม่ทันครับพอหยิบโทรศัพท์มานางเลิกเล่นซะแล้ว โอเคนะครับ
ตาดูดูอ่ะป้าขยะถ่ายได้ไหมกลัวหน้าดูมากคือแล้วก็ วิ่งมากวนเรา
ครับ สลิดนะครับสลิดนี่ก็เอ่อ โอเคนะครับกินได้กับถ่ายปกติครับพี่เบิ้มประจำบ้าน
ป้าดูดิ
เมื่อกี้นี่ไปกระโดดใส่น้องๆฮะ กระโดดนี่คือจริงเขาเหมือนเขาอยากจะเล่นนะกระโดดพลุกเข้าไปวงแตกเหมือนเดิมครับแมวแต่ละตัวนี่แง้วกันไปคนละทิศคนละทาง
ใช่ ใช่แล้วก็ต้องแจก ไปเลยอ่ะ
ตึกน้องน้องน้องกลัวใช่ไหม
แจกไปเลย ใช่
อืมแอว พิเศษตัวอยากอยากเล่นด้วยครับแต่ว่าแมวตัวเมียอื่นนี่ช็อกกันเป็นแถว อืม โอเคครับ แล้วก็เมื่อคืนเมื่อคืนนี้ก็ปล่อยให้เบนนี่เบสต้าอยู่ข้างนอกทั้งคืนนะครับ
เบนกับเบสตา ใช่แต่
แล้วก็เก็บ
ตอนกลางคืนหนูเกือบจะนอนไม่หลับเพราะดังมากสนมาก
สดมาก
สนเหมือนพีเวอร์กับพาวเวอร์
<laughs> ครับแล้วก็เก็บบูเวฟทั้งคืนนะครับแล้วนี่ก็ปล่อยบูเวฟเดินละแล้วก็เดี๋ยวผมทำความสะอาดเสร็จก็จะให้ อ่าสองสาวส้มๆนะครับเบนนี่เบสต้าอยู่ในกรงช่วงกลางวันนะครับ ครับ ทุกตัวก็ปกตินะครับกินได้ครับถ่ายปกติเบลล่าอาการตาดีขึ้นครับ อืม ชึบฟึบนะเล่นกันแล้วอืม เตอร์พาวเวอร์ อืม เงียบ เบลล่านี่ก็เป็นแมวอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงนะครับ <laughs> บางทีก็โอเคบางทีก็เล่นบางทีก็ดุน้องอะไรอย่างนี้วนๆไป แต่โดยรวมแล้วแมวก็ปรับตัวหากันได้ครับ สลิด สลิดหันมายิ้มหน่อย อืม โอเคครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับ